อันยองน้องลีนหวัดดีค่ะ อันนี้อันนี้เป็นตัวต่ายแล้วนะคะ ตัวในที่เอาไว้ live stream บ่อยๆ ชื่อปิกาปิก้านะ อันนี้ อันนี้เป็นตระกูลโปเกมอนของเราเอง <laughs> เอาไว้ไปฝึกเล่นในตัวนั้นอะแบบตกก็ได้ ไม่ตก ไม่ตกก็ก็ดี นายซื้อทำไมอีกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมล่ะ ไม่ต้องได้คิวก็ไม่เป็นไร แค่ตกใจว่าทำไม damage จีนมันน้อยจังวะ โอ้ย
Nope. And his name is
มาแหละ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีมานา ไม่มีมานาอันติ หนีว่ะ หนีไปหนีไปหนีไป อันนี้เนี่ยจะเริ่มเป็น จี เอ ก่อนเลยชิ้นแรก เดี๋ยวนี้คือคล้ายๆมันก็ออก จี เอ กันหมดแล้วเนี่ย มันแบบมันคุ้มอ่ะ มันคุ้มมากๆ ออกเป็น จี เอ จี เอ แล้วก็ จี เอ มังกรต่อเลย ไอ้มูน่าจะมีอันตินะ หนูคิดว่ามูมัน อุ๊ย อย่าตาย อย่าตายมาตี เอามูก่อน เอามูก่อน ไอ้ยีตาย ไม่ ผมจะไม่ ผมจะไม่ให้ จี เอ หลุด โอเค สวย
What sweet sadness is killing.
จี เอ รูนแชมเปี้ยนอย่างเถื่อน ใช่ ไอ้รูนนั่นน่ะ โคตรเถื่อนเลย <laughs> แต่ว่ามันมันเป็นรูนที่มันไม่ค่อยเหมาะกับคนที่เป็นสายหิวแบบเรานะ อันนี้คือเราต้องเล่นแบบ safe เลยอะ ปกติเราจะเป็นแบบพวกชอบหิวไง
Easy.
อันเนี้ย อันเนี้ยมันต้องแบบ safe safe ต้องออก จี เอ ต้องออก จี เอ ชิ้นแรกเลยเพื่อ safe safe ถ้าตายไอ้ stack ก็หาย อุ้ยอุ้ยอุ้ยหืม ได้สองตัว รวยเลยครับผม ผมไม่เห็นว่าจะมีไม่ค่อยเห็นคนเล่นวารัส ในแรงสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะแย่งจินกัน
ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
โอ้
แตก
ฮ่าฮ่า ไนท์ช็อต
Boom, bam, bop.
ไนซ์ เดี๋ยวเกมหน้าเปลี่ยนมาเล่น mid lane กันบ้าง
อืม
แพ้แล้วค่อยกลับมาเล่น Jhin ใหม่ เอ๊ะ หรือเล่น Jhin ต่ออีกเกมหนึ่งถ้า Jhin มันชนะไง
ยี่สิบสองนาฬิกาปัดขวายิงเพื่อหวังผล
เฮ้ย เฮ้ย มันแหลก มันแหลก one two three four one two three four one two three four
Legendary.
Up and down จะโดนชัตดาวน์แล้วเนี่ย อามูมูอยู่นี่ เอาเอาเอานี่ก่อน ฮะ double kill เลยเหรอ เรารอ มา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  no ฮะ เวลาที่เราแพ้เลนอะแนะแนะนำเลยก็คือปล่อยป้อมไป แต่ถ้าศัตรูแบบหัวแหลมๆหน่อยนะ มันก็จะไม่ตีป้อม ก็คือปล่อยแม่งป้อมอยู่อย่างเงี้ย โอ้โดนยิงสามทีตาย กำลังไปนะ โป วินวอลว่ะ ยิงได้แค่นี้อะ โดนจำกัด เฮ้ย เฮ้ย ตายดิ ติดโล่ ติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อีกอันนึงอ่ะ โอ้ ก็มาเลยครับ บ๊ายบาย
Boom. Bam.
เอสเรียวเกมแรกแหลกมากเลย สบายสบายนะเกมนี้มันไม่น่าจะพลาดแล้วอะสกอร์ห่างขนาดนี้ นอกจากจะมีคนหลุดแล้วแบบแพ้ไฟรัวๆมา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 ไปไหนกันนะครับเพื่อนๆ โอ้หิวคิวอีกแล้ว หิวคิว หิวคิวอุ้ยแฟดโอ้ยเดี๋ยวฮ่า
Middle turret is under attack.
โยนได้ยังไงให้ป้อมแม่งแตกขนาดเนี้ยฮะ
The dragon has spawned.
มาได้แล้ว มา ไปไหน โอ้ย ยังจะไปเอามังกรอีกเหรอ ลำดับความสำคัญของบัฟไม่ถูกอีก ไอ้บ้าเอ้ย วิ่งวิ่งมาด้วย วิ่งมาด้วย เอามังกรใส่แล้ววิ่งมานี่ เออ งบมังกรไม่เข้าเรื่อง แล้ววัวจะตายแล้ว โอ้ my god เราไปไปวิ่งให้อามูมูฆ่า ไอ้บ้า
อย่ามานูบอย่ามากักอย่ามาไกลถ้าตีแค่มีเนียนมึงไปไกลไกลไกลทางอย่าไฟเจอกูได้ป้อมหน้าป้อมกลางป้อมในกูต่อยมึงห้าเลยไม่ท่า
แพ้ แม่งอย่างบ้า แม่งแบบบ้ามากอะมัตตยีอะชนะง่ายๆ ไม่ชอบว่ะ ชอบยากๆว่ะ เกลียดแม่งจริงๆ เกลียดแม่งจริงๆอ้าว ทำไมโดนรู้ด่าอยู่ใกล้กันเหรอ ป้าง วินวอลอัดครับ
แตก
เฮ้ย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  โอ้ย โดนช้ำนี่ไง คุณรู้ไหมผมต้องเสียสแต็กกับความหิวของคุณเนี่ย ความหิวที่ไม่มีสิ้นสุดของคุณเนี่ย อ้าว เฮ้ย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  เออ ไอ้ยี ผมจะ report